สวัสดีเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกทุกท่านเด้อ มื้อนี้ทางช่อง 16 พารวย Channel ปู่ขุนนี่ละ สิได้ทำคลิปของชุดเต็มไหม ชุดเต็มนี่งวดวันที่ 1 พฤษภา ไอ้วันที่ 1 พฤศจิกายน ได้เข้าเทิงบนเทิงล่างเด้อ FC เด้อ FC ก็เห็นอยู่เนาะ ผู้ใดติดตามก็ได้ก็สิฮู้จักอยู่ว่าได้เข้าเทิงบนเทิงล่างของปู่ขุนชุดเต็ม บ่ค่อยผิดค่อยพลาดดอก เข้าทุกชุด เข้าทุกรอบนั่นล่ะ แต่ว่าเข้ามากก็คือ 70 เขียนไว้ตัวเด่น ตัวเด่นสำนี้ตัวเด็ดสำเด้อนั่นเด้อ มื้อนั้น FC ก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะ ผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามก็ได้ แต่ว่า 06 นั่นบ่ได้กลม เพราะว่ามันเป็นเลขออกแล้ว แต่ว่ามันมาในสูตร แต่มันออกเด้บัดนี้ มันมาออก 06 ตัวเก่า 70 นั่นเข้าเต็มๆ ว่าล่ะ ก็เลยถือว่าชุดเต็มนี่ เข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะ FC เนาะ เห็นเนาะ คือว่าแปลว่าเข้าเทิงบนเทิงล่างกะ ตัวแรกก็มีนี่ละ 47 ตามเห็น 40 43 46 49 42 มันมี 21 ตัวเด้อ 21 คู่ ก็ 70 นี่ ปู่ก็วงกลมเลยว่าเด่นเด็ดเลย แม่นบ่ล่ะ เขียนดอเด็กไว้นี่ 70 นี่เด็ด แล้วก็มา 73 76 79 72 แล้วก็มา 303 นี่ก็ให้กลมคือกัน ก็เป็นตัวรอง มันว่าตัวเด็ดเป็น 70 ตัวรอง 03 บาดนี้ก็ 06 นี่บ่ได้เฮ็ดหยังนี่ เพราะจะมากลมบางเลขออกนี่ดอก บางหวยออกนี่ดอก นี่ 09 นี่ มาให้เป็นตัวรอง ตัวรองจาก 70 มา เป็นตัวรองคือ 09 ก็มา 02 ก็มา 36 มา 39 มา 32 แล้วก็มา 96 ก็ให้ตัวรอง ก็ให้เป็นรอง 96 ก็ให้เป็นรอง 62ก็ให้เป็นตัวรอง 92บ่ได้ให้เป็นตัวรองดอกบัดนี้ก็เลยมาวิ่งให้วิ่งรูดบัดนี้วิ่งรูดก็เลยวิ่ง เจ็ดรูดเจ็ดรูด รูดเจ็ดรูดศูนย์นี่ให้รูดแม่นว่า สองตัวนี่เข้าเต็มเต็ม วงกลมไว้คือว่าเด่นเจ็ดเด่นบานอีกร่องศูนย์ให้รูดเลยทั้งสองตัวนี่เขา70ได้เต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขาตามเขียนไว้เลย70เลย ให้รูด กับพี่น้อง FC ผู้ใด เบิ่งคลิปนี่ก็ สิได้เงินสิได้ลอตเตอรี่กันทุกคนดอกที่เนาะขันผู้ใดเสีย ช่อง16พารวยเสียปู่ขุน แต่ธรรมดามันเขามาชี้หางวดแล้วนี่ขันผู้ติดตามเนาะก็สิเห็นเนาะ เลขล้าน เกาหลีก็ มาเข้าตัวเดียวกันมันบ่70 709 70 90 409อิสราเอลก็มา30บ่30 70บ่มาเข้ากันแต่เขามารุ่นปูนี่ปูเอาออกไปก่อน เลขปูมาตรงกันพอดีเลขแมวก็มา70อีก เลยมันจบกันพอดีแม่นบ่ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าลอตเตอรี่มันหายากอยู่นี่แม่นบ่มีกันมีหยังกันเรียบร้อยแม่นบ่470นี่ ก็สิผู้ใดเอาตาหัวปีหัวตาหัวปีตะเว้นก็สิไข่อยู่ดอกเนาะ บัดนี้ก็เลยว่า ให้ มื้อนี้ FC ก็ให้เบิ่งว่า สิเป็นชุดเต็มคือเก่านั่นล่ะ ชุดวันที่16นี่บัดนี้ มื้อเช้านี่อัดคลิปไปเทื่อนึงแล้วคลิปมันหลุด คลิปหลุดออกไปบัดสิมาส่ง คลิปหลุดแล้วก็เลยสิตั้งเขาใหม่ มาเว้าใหม่บัดนี้สิเว้าเอาสิบ่ได้เขียน สิให้เบิ่งสิเว้าเอา บอก FC เอาว่า ได้ลงไปแล้วแต่ว่าคลิปมันหลุดออกไป คลิปบัดสิมาส่ง มันหลุดมันบ่มี วิดีโอให้ส่ง ก็เลย เฮ็ดใหม่เริ่มใหม่เนาะ FC เนาะมันบาดนี้มันสิเป็นจังไดเข้ามาจังไดก็มาเบิ่งเด้อ FC ก็ ให้เข้าใจให้เบิ่งโดนๆเพื่อสลอเวลาจักหน่อย ผู้ใดเข้ามา เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามเด้อ FC ใหม่ FC เก่าก็กดติดตามไปแล้วก็บ่เป็นหยังก็บ่ต้องตามกัน ก็ติดตามกันคือเก่า บ่แม่นบ่ต้องตามนี่ตามผู้อื่นเข้ามาแหมตามผู้อื่นเข้ามาเบิ่งนำกันเห็นนำกัน เลขแม่นๆหวยแม่นๆของปู่ขุน ของช่อง16พารวย Channel แล้วก็ฝากช่องน้องไม้ไว้อีกช่องหนึ่งคือตาขุนพารวยเด้อ ถ้าผู้ใด เบิ่ง <clears throat> หาเทียบ น้องไม้แฟนไม้เข้ามาก็มาเบิ่งช่องนั้นก็ได้เบิ่งได้ทั้งทุกน้องเก่าน้องไม้นั่นละเบิ่งนำกัน ซอยเชียร์ซอยนั่นนำกันซอยรุ่นนำกัน เลขอิหยังก็บ่ค่อยผิดค่อยพลาดดอก บ่ว่าสิเป็นลาวเป็นน้อย มีลาวหลุดอยู่เมื่อคืนนี่ แต่ว่าเลขลาวบ่หลุด บ่หลุดเด้อ เลขตั้งหลัก เข้าทั้งล่างทั้งบน เซียนวินได้ เซียนเอาจับวินได้ แต่ว่าซุมปู่จับคู่ว่าเข้าไปคนละหม่องละที่ละทางเลย แต่ว่าเลขตั้งหลักมี แก้มือใหม่เนาะ อันมือนี่ของ อันนี้ของ อันนั้นเด้อ เอฟซีเด้อนี่ ของชุดเต็ม ของรัฐบาลชุดเต็มเด้อนี่ วันที่ 16 ต่อไปนี่สิมีตัวใดกะ มาเข้ามารับชมรับฟังกันเด้อ ไผได้จังใดว่าจังใด ไผมักตัวใดก็จัด ไผขัดตัวใดก็ผ่าน ทางช่องก็ให้เป็นแนวทาง ให้หาลอตเตอรี่ซื่อๆดอก ให้พิจารณาญาณเบิ่งว่าตัวใดสิจัด ตัวใดสิผ่านเด้อ เอฟซีเด้อ บัดนี้ก็เข้ามาชมเบิ่ง คือว่าเขียนไว้แล้ว แล้วมันหลุดไป คลิปหลุดก็เลย คลิปหลุดออกจากวงจรไปก็เลยอัดใหม่ แต่ว่าสิบ่เขียน สิบรรยายเอาเด้อบัดนี้เด้อ เอาเข้ามาชมมาเบิ่ง นี่คือชุดเต็มล่ะ วันชุดเต็มของวันที่ 16 ล่ะ เอฟซี ของวันที่ 16 ก็ให้เบิ่งเนาะ ชุดเต็ม 16 พฤศจิกายน 65 ตัวแรกก็คือ 41 บอกไปในจักหน่อย คันบ่ถึง 15 นาที เขาเจ้าก็บ่ให้จับเวลาให้เด้อ เอฟซีเด้อ เข้าใจเด้อ 48 45 42 49 64 คือว่าคันมันก็ 21 คู่พุ้นเด้ แต่ว่ามันมีตัวเด่นตัวเก่งอยู่เด้อ ก็กลม ตัวใดกลมมันน่ะ ตัวนั้นน่ะจัดอยู่ในตัวเก่ง ตัวเก่งตัวเด่นเด้อ ตัวรองก็เป็นตัวขีดใต้ ตัวกลมมันถือว่าเป็นตัวเด่นไปซะเกิน แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้ออกไปไสเด้นี่ 18 ตัวนี่ก็ เอ้ย 21 ตัวนี่ก็อยู่เต็มหมด ถ้าผู้ใดบ่มักตัวปู่กลมให้กะ เอาในหั้นละ เบิ่งในหั้นละ เบิ่งในกลุ่มนั่นละ ว่ามักตัวใด แต่ว่ามันสิบ่คือเลขเป็นชุด หกคู่ เจ็ดคู่ มันชุดนั้นชุดนี้ คลิปนั้นคลิปนี้ มันสิหลุดออกไปบางตัว บางคู่แม่นบ่ อันนี้มันสิยืนอยู่ตลอด มันบ่ได้หลุดออกไป ก็เลขชุดเต็มนี่ก็คือว่ามันก็ คันเฮ็ดคลิปต่อไปก็คือว่าสูตรนั่นสูตรนี้มันมาเข้ากันก็จับเข้ามาหากันนั่นน่ะ มันก็สิจับว่าตัวนี้สูตรนี้มีตัวนี้ก็มีเบิ่งใส่กันคือเก่า มันก็เป็นมาบรรจบกันคือเก่า ขันตัวใดมันมาร่วมหลายๆ อยู่คู่เดียว อยู่คักๆ คือ 70 นั่น คือตัวนั้นนี่ตัวจัดการได้เลย ตัวหนักๆ เลย จัดหนักๆ เลย อันนี้งวดนี้ก็บ่มีตก บ่ออกตัวกลับ ออกตัวตรงๆ เลย บางเที่ยวก็ออกตัวกลับเด้อ แต่ว่าอย่างว่า 21 คู่นี่มีคู่หนึ่งเด้อ อย่างว่าบ่ได้ อย่างว่าบ่มา มาตลอด ชุดเต็มนี่ รับประกันได้ แต่ว่าบางเที่ยก็มาตัวกลับ บางเที่ยก็มาตัวตรง คันมา บางงวดวันที่ 1 มาสองตรง สองตรงเลยแม่นบ่ 70 กับ 06 งวดนี้สิมาตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อ ก็มี คือจั่งอยู่ในหน้าจอนี่นะ ให้เบิ่งโดนๆ เขียนไปเลย คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าฟ้าวรูดกายไป มันสิบ่เข้าใจ บัดนั้นมันสิว่า โอ้ย เสียดายฟัง ฟังไปโลด 10 กว่านาทีหนึ่ง 20 นาทีก็บ่เป็นหยังดอก เวลาว่างเฮาก็มาฟัง มันว่า ส่ำเฮาเบิ่งข่าว มันว่าเฮาเบิ่งข่าวก็เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้นดอก มานั่งเบิ่งปู่เว้า หม่องสิได้ร่ำได้รวย หม่องสิได้เงินได้ทอง หม่องสิซอยทำมาหากินนะ เป็นสะพานบุญให้ ก็เบิ่งสิโดนๆ แหน่ เบิ่งแล้วก็กดยกโป้ให้แหน่เด้อ ไผเข้ามาเบิ่งก็ได้ กดยกโป้ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ นั่นล่ะกำลังใจ มันสิได้เอามานับคะแนน สิมาได้รับชั่วโมง ปู่ขุนก็สิได้ผ่านโปร คันบ่ผ่านโปรก็เฮ็ดไปจั่งซี้ ผ่านโปรไปมันก็สำบายใจ เอฟซีก็สิเข้าใจเนาะ มีผู้เบิ่งผู้ติดตาม คันบ่มีผู้ติดตามมันก็สิได้ยุติทางช่องนี้ เฮ็ดไปก็เสียเวลา เสียน้ำลายซื่อๆ แหม ถ้ามีผู้ติดตามก็เฮ็ดไปอยู่จั่งซี้ละ คันหมดผู้ติดตามก็ยุติเลย บ่ต่อ อันนี้ดีแล้วเด้ บ่ได้ไปเบิ่งนำพวกแอดมินเพิ่น แอดมินเพิ่นก็มาเอานำปู่นี่ล่ะไปก็ได้ ตัวดีเด่นดังๆ ก็ได้ แอดมินมีผู้ใดเอาไปแน่ก็เห็นอยู่ดอกเนาะ ฮู้จักอยู่ เอฟซีสิฮู้จักอยู่ดอก คันผู้ใดเอาเข้าไปเข้ากลุ่มเข้าหยัง คันมันได้เสียเงินเสียทอง การเข้าเบิ่งกะมาเบิ่งปู่เด้อ หันมาเบิ่งปู่ มีเทิงลาวเทิงน้อย เทิงรัฐบาลนั่นละ หันเข้ามาเบิ่งทางปู่พี้ จั่งบ่ได้เสียเงินเสียทองค่าเข้าในกลุ่มในไลน์ เบิ่งฟรีๆ เป็นสะพานบุญให้แม่นๆ พร้อม เขาเจ้าเอาไปเขาในกลุ่มในไลน์ก็ได้จ้างเบิ่งไหม นำเบิ่งนำปู่บ่ได้จ้างเบิ่งแม่นว่า นี่ละ ให้เอฟซีจำไว้ ให้เขามาเบิ่งปู่นี่ มีสองช่อง คือ 16 พารวย Channel กับตาขุนพารวย เขามาเบิ่งสองช่องนี่ล่ะ บ่ต้องไปเบิ่งในกลุ่มในไลน์ มันได้เสียเงิน ได้ยินว่าได้เสียเงินแม่นว่า สะพานบุญ สะพานของปู่นี่บ่ได้เสียเงิน ข้ามฟรี บ่ได้มีผ่านด่าน ว่าได้ผ่านไม้กั้น ไผมากก็ข้ามเลย สะพานบุญของปู่นี่บ่มีกั้นไว้เปิดด่าน ไผมากก็ข้ามไปเลยรถมากก็ไปรถคนมากก็ย่างไปเลยเด้อ เอาตัวต่อมากก็มี18 15 12 19 16ล่องมากกะตัวต่อมากกะ85 82 89 86แล้วก็52 59 56 29 26 96นี่21คู่เด้อ FC เด้อบานนี่ก็ว่า ตัวเด่น ก็นี่ละบานนี่ตัวเด่นก็45ตัวเน้นตัวร่องนี่ร่อง45ร่อง49ตัวเน้น18ร่อง12เน้น19ร่อง85ร่อง89เน้น95เน้น29เนี่ยตัวเน้นมีอยู่ 4หางเด้อ FC เด้อ ขันวิ่งนั่นให้รูดเลย9 2แต่ธรรมดาปูว่าสิเขียน29นะมันได้เขียนแล้วเอาเขียน29ไปอีก ต่อลงมาคู่กันไปอีกเด้อนี่เด้อ29รูดตัวเดียวกันละวิ่งกะ เสี้ยนวิ่งทั้งหลายก็จัดเลย จัดทักหนักเลยเด้อ เสี้ยนวิ่งเสี้ยนแลน2992นี่คู่นี่ละคู่เก่ง คู่ปู้ขุน มั่นใจ ซึ่งคู่เมื่อนั้นก็ที่กลมไปก็ ล่องๆอยู่แต่ว่าคู่นี้ว่าฟันได้ เป็นคู่เด่นเลยเอาเขียนเด่นให้เลยเนาะ เอาตัวแดงๆมาเขียนเด่นสีเขียนเด่นคือ70นั่นไหม แต่ว่าบนล่าง ก็บ่ท่านฟันดอก อยากฟันบนพอละเดี๋ยวนี้เนาะ เอาจังสีละฟันบนไปเลยนี่ ไผเขามาเบิ้งนี่สุดใหญ่นี่สุดเต็มนี่ ฟันบนไปเลยนี่29นี่ ตัวเด่นตัวดังของเขาในสุดละ สำหรับปูว่า FC สิว่าจังไดก็แล้วแต่ FC สิเบิ้งสิพิจารณาเบิ้งเนาะ บาดนี้ก็ คือมันว่าได้ลงโลโก้มันก็เลย หลุดเอาเขียนโลโก้ลงเลยบาดนี่ 16 พารวย โลโก้บ่ได้ลง เมื่อเช้านี่เลยหลุดคลิปเลยหลุดเลย พารวย พารวย Channel พอสิมาส่งคลิปบ่มีแม้ในวิดีโอมันเป็นจั่งใดซั่นเด้ ปู่ก็งงอยู่คือกันก็เลยได้อัดใหม่ บ่เป็นหยัง ตามให้ได้หมดนั่นละของ FC แล้วก็แม่นๆพร้อมเนาะ FC เนาะ ปู่ขุนบ่เป็นรองผู้ใดดอก การเลขการเบอร์ บ่เป็นสองรองไผ ลงชุดเต็มไปนี่คือมันมี10คนสิเอาไปแกะลง ก็แล้วแต่เพิ่นดอกว่าเนาะ ก็เบอร์โทรก็โทรมาคุยมาปรึกษาหารือได้เด้อแต่ว่าอย่าโทรมาถามเลขต่อ ย่านคนโทรมาถามเลขดูๆนี่ย่านคนเอาไปลงคลิป ลงเป็นคลิปเฮ็ดเข้ากลุ่มแหม เอาไปเข้ากลุ่ม คันสิเฮ็ดจั่งซั้นก็ให้บอกปู่ตรงๆอย่าปิดบังกัน มันบ่ดีดอกเรื่องปิดบังกันขอคลิปเฮ็ดคลิปแหน่ปู่ว่าซั่นก็0630ก็ได้อยู่ดีล่ะ091 7758มีหลายคนอยู่มาขอกับปู่ก็ให้อยู่ อยากทำคลิปอยากสร้างคลิปเจ้าของก็ได้อยากสร้างช่องก็ได้อยู่นี่ล่ะ ปู่ก็ให้อยู่คันเว้ากันตรงๆ คันเบิ่งบ่ทันอีหลีก็บอกอยู่ดอกว่า ย้าน FC บ่ได้หาทันหมู่ ก็บอกอยู่ดอก นี่เด้อนี่เด้อเห็นแล้วบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็ ให้ FC ทุกคู่ทุกคน สุขๆมันๆเด้อวันที่16นี่ล่ะ ชุดนี้ ประกัน ชุดใหญ่นี่ชุดเต็มนี่ ฟัน29นั่นล่ะ มันที่กลมๆไว้ก็เป็นธรรมดา แต่ว่าตัวนี้ก็อยากให้เอานำแน่เด้อ เอาให้กลมอีกซะนี่ นี่ กลมให้อีกซะนี่คู่นี่ เนี่ยจัดเข้าไปอีกเด้อนี่คู่หนึ่ง แต่ว่าคู่เด่นนั่นเด่นสุดๆกว่าหมู่ก็คือ 29 นั่นเนาะ เอามื้อนี้ก็ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี มีแต่โชคแต่ลาภ เช้านี้ก็ให้ไปทางใดก็ให้พ้อแต่สิ่งดีๆ ให้ได้เงินได้ทอง หาเงินหาทองคล่องแคล่ว ค้าขายกะร่ำกะรวย ลูกค้าลูกขายกะหลายเนาะ ความเจ็บกะอย่ามี ความไข้กะอย่ามี มีแต่ความสุขความเจริญในครอบครัว ให้ทำมาหากินค้าขึ้น สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ล่ะ สวัสดี